ก็วันนี้ได้เยอะอยู่นะผมว่าเยอะมากอยู่วันนี้เยอะมากเลย
ค่ะ เยอะค่ะอะไร
เบอร์เนาะ
มันไม่
เอาไปใช้ได้
มันเบา ใช่ค่ะครูไม่มีไม่มีเครียดจริงๆนะไม่ได้ไม่ได้ว่าจะมาแต่งเติมอะไรนะคะเพราะว่าคือไม่มีเครียดอะไรเลยนี่นั่งแบบ
รู้ความเครียดใช่ไหมไปเรียนที่มีความเครียดก็รู้แล้วเรียนที่หูสมองเปิดก็เรียนมาแล้วใช่ไหมรู้ใช่ไหมมันเป็นยังไงใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
อ๋อ
ใช่แล้วเนี่ยไม่มีความเครียดอะไรเลยเนี่ยสมองแบบเขาเรียกอะไรเขาเรียกว่าสมองมันสดชื่นแบบยิ่งคุย
สมองมันโล่ง มันโล่งไปเลยอืม
โล่งใช่ใช่ไม่มีความคิดอย่างอื่นไม่มีอะไรเข้ามาเลยคือตอนนี้มีหน้าที่
มีแต่สนุกมีแต่มันมีแต่หัวเราะมีแต่ entertain กันไปแบบนี้อืม
คือ ใช่ ภาษาอังกฤษขึ้นมาแบบ
ปกติเรียนอังกฤษมันต้องมันต้องลำบากเนาะมันต้องเครียดอยู่นะเรียนอังกฤษเนี่ยผมว่ามันยากอยู่
ใช่ค่ะ คือ
อืม
อย่างที่บอกอะถ้าใครไม่เรียนไม่รู้อะมันคือมันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
บอกเลยไม่เรียนไม่รู้เหมือนคุณกันเหมือนกันโอ้โห
ใช่ใช่ค่ะ
คนไม่เรียนไม่รู้ว่างั้นคุณกันลูกศิษย์ไม่เรียนไม่รู้คุณกันว่าไม่รู้จะว่ายังไงคุณกันว่า
ใช่ถ้าใครไม่เรียนไม่รู้จริงๆใช่
มันเติมเต็มมากว่างั้นว่ามันเติมเต็มมากว่างั้นมันเติมเต็มอืม มันต้องเรียน
ถ้าสามสิบ ไอ้สามสิบเออสามสิบคอร์สนี่ไม่รู้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงละ
อืมไม่รู้
<laughs> ไม่รู้จะว่ายังไงแค่นี้ก็
สามสิบคอร์สก็พูดไปถึงประเทศลาวเวียดนามแล้ว พูดไปถึงนู่นละ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
พูดไปถึงไหนแล้วไม่รู้ใช่ไหม
พูดถึงสาม
ไม่รู้พูดไปถึงสงครามแล้วมั้ง
ใช่ค่ะใช่
ต้องพูดไปถึงสงครามแล้วล่ะ
แค่ถ้ายิ่งเวลาว่างเนี่ยโอ้โห
เออ
ได้เยอะกว่านี้อีกค่ะครูจับมาทำมันชนกันเนี่ย
ไปฟังอันนั้นด้วยไปฟังวิดีโอเก่าเลยเด้อพอเรียนครบสามสิบไปย้อนวิดีโอเราจะเก่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่
ไปย้อนวิดีโอด้วย
ย้อนไปแล้วค่ะครูแต่ตอนนี้คือเราทำงานนะพูดหมายถึงว่า
เก็บ เก็บมันให้หมด เก็บมันให้หมดทำงานไปบ้างก็เรียนทำไปเรียนไปผสมเลยไม่มีอะไรมันเต็มร้อยหรอก
เก็บทุกอย่าง
ก็เก็บเล็กเก็บ่น้อยเก็บหอยเก็บปูอ่า
ใช ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะว่าตอนนี้ก็ถือว่าได้เยอะแล้ว
อ่าได้ขนาดนี้มันไปต่อได้อยู่แล้วอืมมันก็ค่อยไป
ใช่ค่ะ ยังไงก็แต่ต่อยังไงก็ต่อได้อยู่แล้ว
อืมมันพูดได้นะใช่ไหม สุดยอดมากๆเลย
ใช่
พอไปพูดแต่ละคำที่ผมสอนนี่ฝรั่งงงไหมเขาไม่งงเนาะเขารู้เรื่องเนาะ
ไม่งงค่ะ ไม่งงแล้วก็อย่างบอกกับพี่เป็นคนเสียงดังฟังชัด จริตเยอะเขาก็เลยไม่งง
เออสุดยอด มันต้องมีแต่ก่อนมันได้แต่ยิ้มมาตีไม่จะจริตออกไม่ได้
กินอย่างเดียวใช่ค่ะ ตอนนี้จริต
โอ้
สายตาทั้งจริตโอ้ยมาหมดทุกอย่างเลยค่ะครูโอ้ยมาทุกอย่างเลย
เก่งเนาะเก่งอีหลีว่ะเก่งมาก สุดยอด
ยิ่งแค่ต้องคล่องกว่านี้นะโอ้ไฟแลบอย่างครูว่าเลย
เดี๋ยวมันจะแลบอยู่รอรอสักหน่อยอย่าเพิ่งแลบไวหลายมันจะไม่มีที่อยู่
นี่ยังไม่คล่อง
แลบไวหลาย
เอ
แลบไวหลาย้
ย
ใช่ไหม มันสนุกจริงๆเนาะ
เออค่ะ
คุณยุพินมันสนุกจริงๆเนาะ
สนุกค่ะดูดิหัวเราะทุก
คนไม่มาเรียนไม่รู้หรอกว่ามันความสนุกคืออะไรใช่ไหมเออ
เช้านี่ก็เลยลองอัดเสียงตัวเองนะคะอาจารย์
เออเออ
อัดเสียงตัวเองว่าเนี่ยนะปลาหางนกยูงเนี่ยมันกำลัง ว่ายน้ำแบบสนุกสนานสวยงามอะไรอย่างเงี้ยให้เขาให้เขาพยายามฟังเสียงเราว่าเวลาเราพูดภาษาอังกฤษเนี่ย
อ่าสวิมอ่า สวิม ให้เขาชิน
สำเนียงเรามันมันจะเป็นยังไงมั่งเขาก็โอ้
อ่า
โอ เขาก็จะแบบ
คุณต้องอ่านในทั้งยาวๆอัดอัดวิดีโอส่งไปให้เขาอัดอันนี้เป็นประโยคยาวๆส่งให้เขาหมดเลย
ค่ะค่ะ
I have the big home in my village, so
ค่ะ ค่ะ
peaceful and alive for living. There are four trees in front of my home. They can give my shade and can be my fence also. I have two gates, the front gate and the back gate. The back gate is smaller one. My garage is in left side, in the left side of my home and opposite my front gate. My home is between my brother home, brother house and sister house in the same big own land near the big lodge in the center of city. อยู่ ใจกลางเมืองใหญ่เลย
Center of city
อ่า in the center of city สกลนคร province พูดไปไกลแล้วนะบัดสกลนคร
ค่ะ
province ได้ไหมกันเนี่ยอ่ามันต้องไปแบบ
ได้ได้อาจารย์ได้ได้ต้องเอาให้ได้อาจารย์พรุ่งนี้
เอาให้ได้
พรุ่งนี้ไม่ไปไหนแล้วจะเอาให้ได้
เพราะบทนี้ยังไงถ้าเขาถามมาเราก็พอดึงมาตอบไหมแล้วก็เอาพวกนี้เรามาตอบ อืม
ค่ะค่ะ
เอาอ่านอีกรอบหนึ่งเพราะเพราะอ่านอีกรอบหนึ่งให้เพราะที่สุดในโลก อ่า
I have the home in the my vi- in my village,
อ่านไป อย่า
so peaceful and alive for my family. There are there are four trees in front of my home.
อย่า อยู่เอา เพราะจังเสียงอ่อนหวานอยู่นะเออ
They can they can give my test and
เช็ด เช็ด
can be my test and can be my face also my fence also.
อ่า my fence อ่า ค่อยไปฝึกตามเสียงผมอีกรอบหนึ่งอ่า ต่อไปพูดไป
ค่ะ I have two gates in front of and be
Yeah. อืม
and behind my home,
Yeah.
but the big bigger in behind my garage is in the left side on my home
อืม
and opposite to my front gate.
Yeah โอ้พูดเพราะมาก
My home between my
My brother and sister house เลย
brother, my brother and sister's home in the same big old land
and sister house. Yeah. Near near the big
near the big
road
near the big road
in the central city.
In the central city.
In the central สกลนคร in in the central city สกลนคร province.
In the central city สกลนคร province.
Yeah, pro province มีสองอย่างวินก็เนี่ย
Province
wins wins
province
yeah
province
yeah
province.
เพราะมาก
ชอบหน้าหน้าเหี่ยวอยู่เมื่อกี้อะคำเนี้ยโอ้ยชอบมากเลยเนี่ย
เออ wrinkle wrinkle หน้าเหี่ยว
ดิ้งเลย
wrinkle I getting wrinkle I thank you I getting wrinkle ฉันรู้สึกเหมือนว่าฉันจะเหี่ยวขึ้นนะนี่บอกว่า
มันดิ้งเลย
wrinkle กับฝรั่งว่า no no wrinkle
เออนี่ เออใช่แล้วใช้คำนี้ด้วยนะเนี่ยที่ครู
เออ I getting ไง
พูดเนี่ย
I getting wrinkle maybe it's not beautiful
เหรอ
you know I uh, I still beautiful ฉันยังคงความสวยเป็นอมตะไหมเนี่ย บอกฉันมา ได้ไหม พูดได้ไหมแบบเนี้ย
ได้ได้ได้ที่จะต้องเอาไปใช้ไปบ้างแล้วเนี่ย
อ่า เออเพราะเขาเรียกว่าพูดแบบเป็นธรรมชาติ naturally นี่คือการพูดแบบธรรมชาติ เข้าใจไหม เคยฝึกแบบนี้มาไหมอ่ะผมถามที่เคยฝึกแบบนี้ไหม
ครับ
เขาได้สอนการฝึกพูดแบบนี้ไหม
อ่า ไม่ไม่ยังไม่เคยครับ
สองเดือนน่ะไม่เคยเหรอครับ เรียนสองเดือนน่ะไม่ได้ฝึกพูดเลยเหรอครับ
ยังครับ
อืม แสดงว่าถ้ามันไม่ฝึกคะแนนการพูดเราไม่มีไง เราจะไม่ได้ คะแนนการพูดเราจะเสียไปเยอะ เห็นอะไรการติววันนี้เห็นอะไร
ครับ
วันนี้เห็นอะไร
เอ่อได้ เอ่อ จินตนาการประโยคที่เราจะมาใส่ครับ
อืม
ว่าเราต้อง
อืม
เอ่อ
ครับ
จะตอบอะไรบ้างอะไร
อืม ถือว่ามันโอเคสำหรับคุณไหมเวนี้ วิธีนี้โอเคไหม
โอเคครับครูครับ
ได้ประสบการณ์ไหม
ได้ครับ
อืม เห็นไหม ถ้าพยายามท่องตามผมผ่านแน่นอนเชื่อผม ถึงแม้เพื่อนของคุณจะพูดเก่ง อ่านเก่งฟังเก่ง แต่บางครั้งมันไม่ใช่หลักภาษา เพราะสอบเขาเป็นหลักภาษาเก่งก็ต้อง good at ไม่ได้พูดอย่างอื่น bad at แย่แบบนี้มันต้องใช้ it takes อย่างเงี้ย it takes ใช้เวลาไม่ใช่ it use it use a long time เขาก็ตัดศูนย์คะแนนแล้วไม่ผ่านละถ้าใช้เวลาก็ it take นะ ใช้เวลา เข้าใจไหม take time take time คือใช้เวลาไม่ใช่ไม่ใช่ use time นะ เข้าใจไหมครับ
ครับ
ไม่ใช่ เออ มันต้องใช้ most
<chuckles>
most using computer use นะค่อยใช้ ใช้คอมพิวเตอร์ใช้ use เข้าใจไหม use computer
ครับ
ส่วนใหญ่ most most คือส่วนใหญ่ ไม่ใช่ว่าอ่า using computer a lot อย่างเงี้ยเขาไม่ให้นะ เข้าใจยัง มันต้องรู้จักใช้นะครับ ไม่สามารถ I can't really thought thought คือคิด
สิ่งคอมพิวเตอร์
มันก็ไม่มันก็ไม่เพราะ I I can't really imagine ใช่ใช่ไหมจินตนาการได้เลย ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่มีคอมพิวเตอร์ Oh my gosh เข้าใจยังครับ Oh my god หมายถึงสร้อยสร้อยมันจะบอกว่า ฉันคิดมาได้ยังไงเว็บในหัวว่าคอมพิวเตอร์ไม่มีฉันจะอยู่ยังไง เข้าใจยังครับ
ครับ
ต้องมีสร้อย
<chuckles>
วันนี้จะพาฝึกพูดนะครับ นะ วันนี้จะพาฝึกตอบให้มันสวยๆ ตอบทุกเรื่องเลย โอเคนะอ่ะประโยคที่ควรจะมีอยู่แล้ว อันนี้เป็นคนที่เขาไปสอบได้คะแนนเต็มร้อยอ่ะ ได้คะแนนเต็มอ่ะครับ เขาเก่งมา รู้ไหมนี่ the weather คืออะไร
สภาพอากาศครับ
The weather change การเปลี่ยนแปลงของอากาศ much เปลี่ยนแปลง much in ใน in your country In your country does ถ้าคำถามขึ้นต้นด้วย does เลย เห็นไหม does the weather change much เห็นไหม the weather change much เขาถามว่าอ่าอากาศเปลี่ยนแปลงมากใน ในประเทศของคุณไหม เนี่ยเห็นไหม The weather change much in your country จะตอบว่ายังไง เอาจะตอบว่าอะไร
เอ่อ เปลี่ยนแปลงมาก
มันเปลี่ยนแปลงมากไหม ในในประเทศของคุณ มันไม่ค่อยมากเนาะมันก็มันก็ไม่ค่อยมากเราก็ต้องว่า not not a lot ก็พูดไปเลย not a lot พูดซิ not a lot ไม่มากครับ not a lot
Not a lot. Not a lot.
อ่า it tend มันมีแนวโน้ม it tend it tend to มันมีแนวโน้มมันมีแนว โน้ม be to be to be too hot ไม่ได้ไม่ใช่คำกริยา
Tend to.
มันต้องใส่รองไว้ to be hot hot หนาวเย็นต้องใส่ be รองไว้ เข้าใจไหมครับ to be hot
ครับ
to be hot to be quite ก็ได้ ค่อนข้าง hot ให้ภาษามันสวยขึ้น hot นั่นแหละ แต่ว่าค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างร้อนต้องใส่ quite เข้าไป quite hot to be quite hot นะ to be quite hot อ่า quite hot อ่าทุกๆปีเลย all year ตลอดปี อันนี้คือตลอดปี all years นะครับ although นี่ต้องฝึกไว้ ฝึกคำไว้เขาจะให้คะแนนเรา although แปลว่าแม้ว่า นี่เราไม่ต้องเราใช้ให้มันเป็นแม้ว่า there เห็นไหมเนี่ย there is นี่ there is แม้ว่าจะมี มี a rainy a rainy แม้ว่าจะมีฝน มีฝน season คือฤดูฝน and and uh, a cooler season a cooler ก็คือ cool cooler ก็คือเย็นขึ้น ฤดูที่มันเย็นขึ้น ใช้ให้มันได้ cooler season in ใช้ศัพท์ให้เป็นเลย in December in December and January นี่เดือนนี้มันหนาวไง จบเลย พูดแค่นี้ก็สวยเลยได้คะแนนเลย ได้คะแนนเลย Not a lot is tend to be quite quite hot all year although there is a rainy season and a cooler season in December and January พูดประมาณนี้ครับ
ครับ
พูดสิ not real uh, not uh, not อะไรครับ
Not a lot.
Not a lot ก็ไม่มาก ถ้าไม่ not a lot ก็ not really ก็ไม่เชิง not really ก็ได้ not a lot มันจำยากก็ not a lot นี่แหละ ไม่มาก มันง่ายดี a lot กับ a bit a bit มันน้อย a lot มันมาก <laughs> เอาอย่างนี้แหละ not a lot ก็ไม่มากนะ ก็บอกว่าก็ประมาณอารมณ์นี้ครับ มันก็ไม่มากเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันก็มีแนวโน้มเลยนะเนี่ยเขาว่า tend to เนี่ย it it tend to เนี่ย มันมีแนวโน้มที่จะ จะแบบร้อนค่อนข้างร้อน ร้อน all year ตลอดปี อ่าแม้ว่า there is แม้ว่ามันจะมีฤดูฝนฤดูหนาวที่หนาวขึ้น in หนาวก็หนาวมากเลย in December ไม่ใช่ cool ธรรมดานะ cooler ฤดูที่มันหนาวขึ้นเป็นปกติ เข้าใจที่พูดไหมครับ cooler เออ in December and January นะครับ ก็แค่นั้นแหละ ก็แค่นี้พูดได้ไหม พอได้ไหมแบบนี้ ถ้าถามว่าอากาศต้องพูดอย่างนี้
พอได้
อืม ต้องพูดอย่างนี้ พูดเอาก่อนนะครับ แล้วเขาจะถามว่า ต่อไปจะถามเรื่องการออกลองอ่านสิอ่านให้มันพูดเหมือนเราพูดตอบเขาสิเอาอ่านให้มันเป็นสิอ่าพูดสิเอาจังหวะให้มัน เป็นอ่ะ
Not a lot. It tend to
not a lot ถ้า not a lot มันก็จะเป็นภาษาที่เราฝืนไปแล้วว่า เราก็พูดแบบให้มันเป็นธรรมชาติกว่านี้ เราก็บอกว่าอ๋ออ๋อเออเราก็ต้องออกอืม not a lot ก็พูดแบบเราคิดด้วย พูดให้มีให้มีชั้นเชิงอะครับอืม
ครับ
not a lot uh, it tend to be quite hot all, all year yeah uh, although uh, there is rainy season and a cooler season in December and January yeah เข้าใจยัง ให้เราเห็นศัพท์เดือนบ้างศัพท์อะไรให้เขารู้ว่าศัพท์
ครับ
ว่าศัพท์ที่เราพูดเขาจะได้มองมาว่าเอาคนนี้ภาษาเขารอบนี่หว่าเขารู้ทั้งเดือนเขารู้ฤดูเขารู้อารมณ์ว่ามันร้อนอะไรอย่างเงี้ยให้เขาเห็นภาพเอาใช้ grammar ถูก there is there are เอารู้ a lot รู้ a bit รู้แนวโน้มอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมครับ เนี่ยมันต้องพูดศัพท์มันไม่ใช่พูดแบบให้เราเข้าใจ
ครับ
มันไม่ใช่พูดสื่อสาร
Maybe this time I'll try. I kinda like the way you call me baby. What am I supposed to do? Honey, if I'm gonna fall, then I wanna fall into you. If I fall, then I wanna fall into you. How did, how did I get here? I'm officially confused.